คุณยายมีความสุขมากไหมคะ
จ้า
คุณยาย
ลูกอยู่ที่ไหนล่ะ
ลูกอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อเพ่อุเตะ อุ้ยพ่อหมอหน่อยอะ
ไปไหนมาคะคุณยาย
ออกกาลาเจ้า
ออกกำลังกาย
ลูกออกกาลา
ตื่นตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ ตื่นนานหรือยังคะคุณยาย
เออเนี่ยบ้านนอนบ้านลูกสาวมันคือ
โอ้สนุกไหมคะ
สาว
สนุกไหมคะ
จ้า
คุณยายสบายดีนะคะ
บาลีค่ะ
อ๋อยายแข็งแรงมากเลยนะ โอ้ยายจำไม่ได้เหรอคะ
อะไรนะ
ยายจำไม่ได้เหรอคะ
จ้า
เอ้ยจำลูกสาวตัวเองไม่ได้นะคะคุณยาย
เขานี่แหละอาขานี่แหละ
จำคุณยายจำลูกสาวตัวเองไม่ได้เหรอคะ
อะไรนะ
จำลูกสาวตัวเองไม่ได้เหรอคะ
แล้วลูกสาวอยู่ตัวเนี้ยลูกสาวบ้านมีลูกสาวนี่มีจูนี่ค่ะ
แล้วคนที่ถ่ายอยู่นี่ใครคะ
จ้า
แล้วคนที่ถ่ายอยู่นี่ใครคะ
อะไรนะ
คนที่ถ่ายวิดีโอให้คุณยายอยู่นี่ใครคะ
อยู่กับลูกสาวนุ่มเนี่ย
โอ้คุณยายมีความสุขมากไหมคะ
จ้า
คุณยาย
ลูกอยู่ที่ไหนล่ะ
ลูกอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อเพ่อุเตะ อุ้ยพ่อหมอหน่อยอะ ลูกอยู่ที่ไหนล่ะ
ลูกอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อเพ่อุเตะ อุ้ยพ่อหมอหน่อยอะ เด็กแจ๊แจ๊ 那他当然起来了， <laughs> 啊，没来呀，看喏。